สวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้หืดจับอีกหนึ่งเกมแต่ก็เป็นสามแต้มที่ล้ำค่านะครับลิเวอร์พูลต้องการอีกสามคะแนนเพื่อที่จะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อคืนนี้บุกชนะเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ จะเป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็น line up นะครับประตูอลิสันเบเกอร์เฝ้าเสาแผงหลัง back four ครับ แบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาสแบ็กขวาใช้คอนเนอร์แบดลีย์ เซนเตอร์แบ็กฟูจิลฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับ แดนกลางไรกับเฟนแบกอลิซิสแมกอลิสเตอร์ครับ ตัวรุกมีโมซาร่าทางขวาทางซ้ายเนี่ยใช้โคติกักโปเล่นนะครับ แล้วก็ โดมิโซบอสไลน์เนี่ยเป็น กลางรุกนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นลุยดิอาสหรือเล่นเป็น false nine เมื่อคืนก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็แทบจะไม่เปลี่ยนเลย ก็มีเปลี่ยนตำแหน่งก็คือเอาดีอาร์สเล่นด้านหน้าแหละ แล้วก็เอากักโปเล่นทางซ้ายนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย เกือบได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ ลูกยิงของโมซาร่าไปชนเสา ชนสองเสาเลยครับ อืมเกือบได้เห็นตั้งแต่ต้นเกมแต่ว่าไม่ได้ แบดดี้โดนทัวร์จากมาวีดี้ครับ ก่อนจะไหลให้เอดิดี้ยิงโดนเสาเหมือนกัน ลูกนี้อลิซอนก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ โอ้ เลสเตอร์เงื่อนไขเมื่อคืนนี้ถ้าจะรอดเกมเมื่อคืน ต้องชนะลิเวอร์พูลให้ได้ ผลอย่างอื่นไม่ได้ครับ จะแพ้หรือเสมอตกชั้นทันทีครับ อืม แล้วก็นี่จังหวะสวนกลับของลิเวอร์พูลนะครับได้โอกาสจบของโมซาร่าแต่ว่ายิงไม่ผ่านเซฟของแมตต์เฮอร์แมนเซน เมื่อคืนนี้จะว่าไปโอกาสลิเวอร์พูลเยอะ แต่ถามว่าลิเวอร์พูลเร่งตั้งแต่ช่วง เริ่มได้ไหม ก็ไม่ได้เร่ง คือถ้ามีห้าเกียร์เนี่ยก็ประมาณเกียร์สองเกียร์สามครับ ไม่ได้ใส่เกียร์ห้าใส่สุด เล่นตามจังหวะเกมไป แต่มันก็จะดูอึดอัดสำหรับแฟนๆนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วอึดอัดดูแล้วดูอืดดูช้าจังเลย อย่างครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็โอกาสเยอะนะครับ ทั้งซาร่า กักโป โซโบสไลซีมิคาร์ หลุยดิอาสเนี่ยมีโอกาสกันทั้งหมดเลยนะครับ ยิงหลุดไปเองบ้าง ยิงไปติดเซฟ แมตต์เฮอร์แมนเซนบ้างนะครับ อย่างลูกนี้ก็โมซาร่าปั่นหลุดออกไป ซาร่าเมื่อคืนนี้ก็โอกาสมีประมาณหนึ่งเลย นี่ก็อีกครั้งหนึ่งอ่ะ โจต้ามงหลุดไปนะครับ โอกาสมีเยอะจริงลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนี้ แล้วก็เกือบโดนด้วย ฟรีคิกตรงนี้ลูกโทมัสเปิดมานะครับ โดนเคลียร์ก่อนแล้ว ตรงนี้ครับ เอดียิงติดบล็อกแล้วพาสตาก้าไปชนไอซอนเบเกอร์ครับก่อนที่คอนเนอร์แบดลีย์เอาเข้าไปก่อนที่คอนเนอร์โคดี้อ่ะโมงบอลเข้าประตู แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนจับฟาวก่อนนะครับเนี่ยก็ไปชนไอซอนเบเกอร์หลุดออกจากเส้นหลังประตูครับ พอมาถึงเนี่ยนาทีที่เจ็ดสิบ ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ต้องส่งลงมาครับเทรนต์อลิซเตอร์อาร์โน ส่งท่านรองลงมาพร้อมกับฮาวิเอเลียตครับแต่มันเหมือนเป็นสคริปต์จริงๆครับ ซิมิคาสเปิดลูกเตะมุมมาครับ โหม่งมาของฟานได้แล้วซาร่าโหม่งจ่อๆชนเสาโชต้าซ้ำไปโดนคานโดนเคลียร์จากโมนอเต้แล้วซูมาเล่เคลียร์ไม่ขาดครับเจอเทรนต์อลิซาโนหัวเต็มๆเลยครับ นี่คือประตูแรกของเทรนต์อลิซาโนด้วยเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายอัดเต็มแรงเลยครับเทรนต์โอ้โหแล้วท่าดีใจเมื่อคืนนี้ เราไม่ค่อยได้เห็นเทรนต์เนี่ย ถอดเสื้อดีใจนะถ้าเราตามเทรนต์มาตั้งแต่แรก แทบไม่เห็นถ้าซาร่าเนี่ยจะเห็นอยู่เรื่อยๆแต่เทรนต์ถอดเสื้อไม่ค่อยได้เห็นมันเป็นการบ่งบอกว่ามันมีความแบบโอ้อึดอัดมีความแบบ ได้ปลดล็อกอะนะครับ ประตูเมื่อคืนนี้สำคัญมาก เพราะมันคือประตูชัยของลิเวอร์พูลถูกไหมครับ เนี่ยจากลูกเตะมุมเนี่ยฟานได้มงก่อน ซาร่ามงชนเสาโชต้ายิงชนคานโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นโมเต้เคลียร์แล้วซูมาเร่เคลียร์ไม่ดีนะครับมงไปเข้าทางเทรนต์ บอลพลาวันเหลือเกิน อือหือซัดเต็มๆครับเทรนต์ ก็ ก็พยายามเซฟไว้แล้วครับทุบบอลไม่ออกครับแมตต์เฮอร์แมนเซนโอ้แล้วเทรนต์เมื่อคืนนี้นี่เป็นเกมนัดที่สามร้อยห้าสิบของเขากับลิเวอร์พูลด้วยครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่ ล้ำค่ามากๆสำคัญมากๆครับ ท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องของสัญญาครับเพราะตอนนี้มาดริดนี่ข่าวแรงมาก ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะอย่างไรแต่เมื่อคืนนี้เฮก่อนยังสวมเสื้อ ลิเวอร์พูล ก็เต็มที่ทุกนาทีที่ลงเล่นนะครับ สุดท้ายก็เก็บสามแต้มนะครับลิเวอร์พูล บุกชนะเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เก็บเป็นเจ็ดสิบเก้าคะแนนนำอาร์เซนอล สิบสามแต้ม ลิเวอร์พูลต้องการสามคะแนนเท่านั้นครับในห้านัดที่เหลือก็จะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกครับแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ยี่สิบ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เลสเตอร์ รู้การหน้าต้องกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่เลสเตอร์เมื่อคืนนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่แล้ว แต่อย่างที่บอกเราเคยพูดไปหลายรอบว่า คุณภาพตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ คุณภาพมันไม่ได้ ประสิทธิภาพมันไม่ได้อะ คือคือยอมรับว่ามันก็ไม่ไหวจริง เลสเตอร์นี่กลายเป็นทีมแรกนะครับที่ นอกจากคาบ้าน เก้า เกมติดและ เก้า นัดที่คาบ้านเนี่ย ยิงไม่ได้ด้วยนะครับ อืมหืมถือถือถือว่า หนักจริงครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในบ้าน โอ้โห ยิงไม่ได้ เก้า เกมและแพ้ เก้า เกมติดนะครับ ส่วนเทรนต์ก็ฮีโร่จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู บทสัมภาษณ์หลังเกมกันสักหน่อยนะครับสำหรับ อาร์เนอร์สล็อตนะฮะ ที่พูดถึงเทรนต์รวมถึงเทรนต์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์มาฝากกัน เอ่อใน เกมเมื่อคืนนี้เทรนต์ก็คือฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ นัสซอตพูดถึงสถานการณ์ของเทรนต์นะครับกับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ว่า เออผมสงสัยว่าเขาเคยทำแบบนั้นมาก่อนหรือเปล่านะครับ ก็คือยิงด้วยเท้าซ้ายเนี่ย แต่เขามีเท้าซ้ายที่ดีมาก แต่เพราะเท้าขวาของเขานั้นมันพิเศษอย่างมากอยู่แล้ว เขาจึงชอบยิงด้วยเท้าขวามากกว่า ประตูนี้มีความสำคัญต่อทีมอย่างมาก เป็นเรื่องดีสำหรับเขา สัปดาห์ที่แล้วเป็นของฟจิฟานไดตอนนี้เป็นเทรนต์นะครับ หลังจากที่เราต้องพึ่งพาโมซาลาห์มาตลอดจากที่ผ่านมา เกมนี้เขาพลาดไปหลายโอกาส แต่เป็นเรื่องเอ่อดีมากที่มีผู้เล่นที่สามารถก้าวขึ้นมาทำประตูได้หากเราต้องการประตู เราต้องการที่จะทำประตูใส่คู่แข่งนะครับ และนั่นคือสิ่งที่เฟอร์จิลฟานไดเนี่ยทำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเทรนต์ก็ทำได้ในเกมนี้ มันค่อนข้างที่จะพิเศษสำหรับเขา สำหรับเทรนต์เนี่ยนะครับ เพราะเวลาเขาทำงานหนักมาก เพื่อกลับมาอยู่ในทีม และจากความทุ่มเทนั้นเขาก็มีช่วงเวลาสำคัญในเกมนี้ ผมอยู่ที่นี่มา หนึ่งปีแล้ว และนักเตะทุกคนที่สวมเสื้อสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากแฟนบอล ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามในตอนนี้ และแน่นอนว่ามันคงจะไร้สาระมากหากมีคนมาโต้แย้งเรื่องความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อสโมสรแห่งนี้ และแน่นอนว่ามันคงจะไร้สาระมากหากมีคนมาโต้แย้งอ้าว โต้แย้งเรื่องของความมุ่งมั่นกับเขาที่มีต่อสโมสรแห่งนี้นะครับ เพราะอัตราการทำงานที่เขาทำใส่ลงไปเพื่อกลับมาในเกมนี้ และทำประตูที่สำคัญได้และสำหรับงานทั้งหมดที่เขาทำเพื่อสโมสรแห่งนี้ ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้เลยในความคิดของผม และแน่นอนว่าผมจะผมอยากที่จะเห็นการพาดหัวข่าวทั้งหมด ควรจะพูดถึงเทรนต์ที่ทำประตูสำคัญนี้ได้ แต่ช่วงเวลาอันน่าเหลือเชื่อทั้งหมดที่เขาสร้างให้สโมสรแห่งนี้มาตลอดหลายที่หลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็พูดในเชิงแบบว่า ไม่ควรไปพูดเรื่องของสัญญงสัญญา ควรจะชมการยิงของเทรนต์ว่าโอ้ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมเป็น super sub เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เออคือคือควรชมมากกว่าที่จะมาถกเถียงเรื่องของสัญญงสัญญานะครับความหมายของอาร์เน สล็อต ก็จะพูดในประมาณนั้นนะครับใน การพูดถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแต่ว่าหลายๆสื่อก็มันก็มีมาแย้งเหมือนกันน่ะนะฮะ ส่วน เกมถัดไปที่เจอกับสเปอร์นะครับอาร์เน สล็อตก็หวังว่าจะรักษาสมาธิของนักเตะเอาไว้ในการเจอกับสเปอร์นะครับในสัปดาห์หน้าคือเก็บสามแต้มได้ก็คว้าแชมป์ทันทีนะครับต่อหน้าแฟนๆที่แอนฟิลด์ ประเด็นนี้อาร์เน สล็อตบอกว่าแฟนบอลยอดเยี่ยมมากๆหมายถึงกลุ่มที่ ตามมาเชียร์ในเกมกับเลสเตอร์สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการจากเราคือการคว้าแชมป์ลีกได้ หลังจากที่เราได้แชมป์ลีกสมัยเดียวในรอบสามสิบห้าปีนะครับ <laughs> แหมมีการตอกย้ำเนาะ โดยที่พวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะโควิด สิบเก้า อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างแต่ก็ไม่เท่าที่พวกเขาควรจะได้รับ ทุกครั้งที่เราคว้าแชมป์มันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับพวกเขา ผมตั้งตารอคอยเกมสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะทำหน้าที่ของตัวเองได้และเก็บชัยชนะในช่วงกลางสัปดาห์ฉะนั้นเราจะต้องปิดจ็อบด้วยตัวเองและโอกาสแรกที่มีคือสัปดาห์หน้าในการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เมื่อถึงการ เมื่อถึงถาม การรักษาสมาธิของนักเตะนะครับ อาร์เน สล็อตก็บอกว่าผมต้อง รอดูก่อนเพราะผมไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นที่นี่อาจจะเคยผ่านตอน เคยผ่านมาตอนเอ่ออยู่เฟเยนูร์ดนะครับ ซึ่งตอนนั้นทุกคนเสียงดังและตื่นเต้นมากๆแต่ที่สนามซ้อมของเราเราโฟกัสไปที่การฝึกซ้อม และเตรียมตัวให้ดีที่สุดในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังจะได้นักที่กำลังจะได้นักเตะบาดเจ็บกลับคืนมานะครับและเราจะต้องให้ความสนใจกับพวกเขาอย่างเต็มที่เด็กๆจะได้พักกัน หนึ่งถึงสอง วันเราวางแผนกันเอาไว้นานแล้วและหวังว่าพวกเขาจะได้มีความสุขกับคนที่ตัวเองรักและกลับมามีสมาธิอย่างเต็มที่เมื่อเรากลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อ่ะก็ โฟกัสไป ที่เกมหน้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์ของอาร์เน สล็อตนะฮะอ่ะส่วนไปที่ฝั่ง เอ่อ เทรนต์บ้างนะครับ คืออาร์เน สล็อตก็พูดว่าก็ชมเทรนต์แหละนะก็เรื่องพาดหัวข่าวนะครับส่วนเกมเมื่อคืนนี้อาร์เน สล็อตก็อ่าบอกก็บอกอยู่นะว่ามันเป็นเกมที่เอ่อสร้างโอกาสได้เยอะแต่มันก็ มันก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับคือยิงไม่ได้อะก็ก็สร้างโอกาสได้เยอะนะครับจนกระทั่งได้เทรนต์นี่แหละมาเป็น เอ่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับคืออ่ะ คือสร้างโอกาสได้เยอะปกติเราจะต้องได้ประตูแล้วอ่ะพี่แกว่าอย่างนี้นะครับ เทรนต์ทำได้คือเรื่องสำคัญผมคิดว่าเราเกือบยิงไม่ได้เหมือนกันเกมจะยากเมื่อทำประตูไม่ได้เสียที อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องเดินหน้าต่อนะตอนนี้จิตใจของทีมเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็สนุกกับฟุตบอลนะฮะ อ่ะกลับไปที่เรื่องเทรนต์ครับเทรนต์พูดอะไรบ้างเมื่อคืนนี้เชื่อว่าหลายคนอยากฟังเรื่องเทรนต์ เอ่อ แม่ หลายคนก็ไม่อยากให้ไปเลยนะครับแต่สุดแท้แล้วแต่อยู่ที่ เทรนต์แหละครับว่าสุดท้ายเทรนต์เนี่ยเอ่อ จะ ตัดสินใจอย่างไรกับ อนาคตของตัวเองนะครับ อ่ะส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับสัมภาษณ์ผ่านสกาย อ่ะสัมภาษณ์ผ่านสกายแต่ก็ ถ้าดูถ่ายทอดสดช่อง True สองมันมีเหมือนมีแบบน้ำตาคลอคลอเบาๆไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ ซึ่งเทรนต์นะครับบอกว่า มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในสีเสื้อลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าไปเทรนต์เมื่อคืนนี้ก็โพสต์ด้วย บอกว่าเป็น Special Moment นะครับผมยิงประตูได้หลายประตูที่นี่และเรากำลังขยับเข้าใกล้ที่ จะคว้าแชมป์แล้วและยังเป็นเกมแรกที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บด้วยถือเป็นเกมที่สำคัญของผม ผมค่อนข้างแน่ใจว่านี่คือประตูแรกจากเท้าซ้ายของผม มันใช้เวลาหลายปีแต่สุดท้ายก็ทำได้อาจจะเป็นประตูเดียวที่ผมพลาดไป แต่ผมก็เก็บเอาไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสมเราใกล้ที่จะเป็นแชมป์แล้วตอนนี้เหลืออีกแค่ชัยชนะเดียวเท่านั้น การทำเช่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนๆที่นี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก แฟนบอลของเรายอดเยี่ยมมากพวกเขาผลักดันเราในทุกเกมและพวกเขาก็ทำแบบเดียวกันในเกมนี้ด้วย และอย่างน้อยที่สุดที่พวกเขาสมควรได้รับคือการเห็นเราทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสนาม และคว้าชัยชนะมาได้มันเป็นอะไรที่พิเศษมากและแน่นอนว่าผมจะไม่พูดถึงอนาคตของผมนะครับเพราะว่า ก็ถูกถามเรื่องของสถานการณ์การต่อสัญญากับลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าพี่แกก็บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษอย่างมากจริงๆ เฟอร์จิลฟานไดค์นะครับอ่าเขาอะเฟอร์จิลฟานไดค์เนี่ยก็ต้องการให้ผมได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่แฟนบอลของเราสุดยอดมากพวกเขาผลักดันให้เราสู้จนถึงนาทีสุดท้ายในทุกเกมจากที่ผ่านมา และรวมไปถึงเกมที่ ยากเกมนี้ด้วยเช่นกันผมพูดมาตลอดทั้งฤดูกาลแล้วว่าผมจะไม่พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองทุกวันนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษเสมอการทำประตูและคว้าถ้วยรางวัลได้ถือเป็นเรื่องที่ดี ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะต่อจากนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับอนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงก็ช่างอ่ะก็เป็นเรื่องของเทรนต์ที่เขาจะตัดสินใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ความที่เทรนต์ยังเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอยู่ก็ เนาะในฐานะแฟนบอลก็ เชียร์แล้วให้กำลังใจกันต่อไปนะครับอืม เนี่ยเมื่อวานฟานไดก็บอกให้เทรนต์ไปดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ ฟานไดก็บอกว่าสั้นๆแหละนะครับ ฟานไดก็บอกว่าเออสถานการณ์ใน ตอนนี้ คือเราไม่รู้อ่ะเออตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่เนี่ยพี่พี่พี่ยักษ์บอกนะครับ ฟานไดบอกว่าตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาที่นี่อ่ะเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆเอ่อแต่และต่อให้เขาย้ายออกไปเนี่ยก็จะมีเรื่องราวดีๆมากมายที่ทำที่เขาทำให้เราจดจำนะครับแต่ฟังเด้อฟังฟังฟังเด้อ listen นะครับ ตอนนี้พวกเขา พวกเราในทีมไม่มีใครสักคนรู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่มีเลย ก็พูดง่ายๆ อนาคตของเทรนต์เนี่ย ไม่มีใครรู้อ่ะ เออ ในทีมไม่รู้อ่าเราล่ะก็ยังไม่รู้ใช่ไหมนะครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปนะจ๊ะอ่ะโอเคนี่คือตารางคะแนนนะครับทุกท่านครับ เจ็ดสิบเก้าคะแนน ลิเวอร์พูลขออีกสามแต้ม การันตีแชมป์ลีกนะครับ แต่อาจจะเฮเร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าหากว่ากลางสัปดาห์นี้อาร์เซนอลมีแข่งอาร์เซนอลเจอพาเลซนะครับวันพุธนี้ อาร์เซนอลแพ้ ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ทันทีได้ข่าวว่าฟานไดเนี่ยเหมือนชวนมาลุ้นเชียร์พาเลซด้วยนะฮะแหม ก็คล้ายๆตอนสถานการณ์โควิดอะนะครับอืมคล้ายๆกันเลย ในช่วงเวลาสำคัญนะครับเผื่ออาร์เซนอลพลาดลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ทันทีนะฮะ อาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ทันทีนะครับแต่ถ้าจบด้วยผลเสมอนะครับคือคะแนนที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลคือเจ็ดสิบเก้าคะแนนแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลด้วยประตูได้เสียห่างกันตอนนี้คือ ห่างกันสิบลูกนะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับยังเป็นไปได้ดังนั้นอีกหนึ่งคะแนนก็เพียงพอที่จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลนี่เป็นแชมป์นะครับ แต่ถ้าอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลก็ต้องการสามคะแนนเหมือนเดิมครับในเกมเจอกับสเปอร์ในสัปดาห์หน้า ลิเวอร์พูลชนะก็จบทันทีเหมือนกันนะครับ ลิเวอร์พูลเหลืออีกห้าเกมนะฮะ ก็เกมเจอกับสเปอร์สัปดาห์หน้าครับที่แอนฟิลด์ไปเยือนเชลซีนะครับ เล่นในบ้านเจออาร์เซนอลไปเยือนไบรตันแล้วก็นัดนัดปิดฤดูกาลนะครับเขาว่ากันว่านัดนั้นคือการ ชูถ้วยแชมป์คือเกมเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ อันนี้คือตารางคะแนนนะฮะ ปีนี้ลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกสนุกกว่านะครับ แชมป์มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะเออไม่น่าจะมีผ้ากว่าผ้าป่ามาคว่ำอะไรนะครับ ส่วนเลสเตอร์ การันตีตกชั้นเช่นเดียวกับเซาแธมป์ตันอิปสวิชก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับประมาณนี้นะครับนี่เรื่องของพรีเมียร์ลีกนะครับตารางคะแนนอ่ะลิเวอร์พูลก็ นะรถหงรถแห่นะครับใครจองก็ก็คุยกันต่อไปหรือได้แล้วก็แจ้งได้นะครับเออเสียงผมอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้วันนี้แบบ ไข้หวัดลงคออีกแล้วนะครับอ่ะดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับต้องขออภัยเสียงวันนี้มันอาจจะแบบโอ้โหเสียงไม่ค่อยได้แต่ก็ ขึ้นมาอัดคลิปได้อยู่พอได้นะครับอ้าวเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะสู้ๆครับแชมป์ เป้าหมายอีกไม่ไกลแล้วนะครับสามแต้มเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับ แล้วก็จะเฮไปด้วยกัน <laughs> เจอกันครับสวัสดีครับ
ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ Description แล้วสมัครได้เลย